ท่านก็ได้มาค่ะพี่คงของเราก็มาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาไทยของเราถือเป็นหนึ่งเดียว และที่สังเกตในเขตของเรารู้สึกว่าจะมีความเข้มแข็งพอสมควรคำว่าเลือดภาษาไทย และสัญลักษณ์ที่เราเห็นที่อยู่เสื้อของเรานะคะ นั่นคือดวงใจที่เราหลอมรวมเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่บนเสื้อของเรากัน ด้วยถึงวันวัยเกษียณเวียนมา จากวันวานท่านทุ่มเททำหน้าที่ ที่ภาคเพียรถึงวันนี้ดีหนักหนา สู่วันเกษียณเวียนจบวันครบมา ที่ภาคภูมิคุ้มค่าคือความดี บ้านเลิงใต้ต้องไร้ครูผู้ปราดเปรื่อง ครูบัวเรืองบุตรชัยยาลาหานี้ เคยผูกพันสรรสร้างงานเนียมนานปี ต่อแต่นี้สิทธิ์เหินห่างร้างรากัน จากโนนงิ้วหินแห่สีเชียงเหนือ ได้พายเรือถึงฝั่งดังใฝ่ฝัน ครูสุภาพรโพธิบัณฑิตจิตผูกพัน จงร่ำรวยสวยราวัณตลอดไป จากกระบากวิทยาคารบากบั่นสอน ครูอัมพรยงเสมอไม่เผลอไผล อุทิศตนสั่งสอนศิษย์คิดห่วงใย รักชมรมภาษาไทยตลอดมา จากกุดรังโรงเรียนเก่าที่บ้านเกิด ถือกำเนิดเพื่อสร้างงานการศึกษา ครูวิไลลักษณ์พาโสสวยโสภา ต้องอำลาหน้าที่หนีโรงเรียน ครูชมรมภาษาไทยพร้อมใจลา มุทิตาแด่คุณครูผู้เกษียณ ณ ขาหยั่งโฮมสเตย์ที่แวะเวียน ท่านภาคเพียรถึงวันนี้โชคดีเกิน เสียงปรบมือต้อนรับกับทุกท่าน เข้าสู่งานมุทิตาน่าสรรเสริญ เพราะครูคือผู้ให้ยิ่งใหญ่เกิน ก่อนก้าวเดินสู่เส้นชัยผู้สูงวัย โดยบทประพันธ์ของพี่ชายสุดที่รักของเรานะคะ พี่ประเสริฐรอนชัยค่ะ
นี่คือกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากชมรมครูภาษาไทย กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3ครับ นางรำคุณครูพันนี ภูโส คุณครูด็อกเตอร์สุภัตรา สฤชสมบัติ จากโรงเรียนบ้านเชียงยืน คุณครูเยี่ยมเดือน เปรมบุญ จากโรงเรียนบ้านบางโพน และจากการนำโดยคุณครูแหม่มสิริรัตน์ จากโรงเรียนศรีโกสุม
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้ว กี่ปีจะลับเลือนฝากเพลงคอยย้ำเตือน หวนให้ จากกันไกล แม้เพียงร่างกายแต่ใจชิดไกล เมื่อใจเราซึ้งใจ ร่วมทางไม่ร้างไกล ไม่มัน ขุนเขาไม่อาจขวางสายทานเพียงทำได้ ความหวังยังพริ้งพราย เก่าตายมีใหม่เสริม ชีวิตที่ผ่านพบ มีลบย่อมมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าอาวรณ์รักเราไม่คลอนคลางแคลงแน่นนา